สามีเป็นคนดีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่มีเรื่องผู้หญิง แต่เนื่องจากที่บ้านเขาเลี้ยงดูเขามาแบบคุณหนูมีแม่บ้านดูแลตั้งแต่เล็กจึงไม่ค่อยชอบทำงานบ้าน เขารักสบายทำในสิ่งที่ชอบไม่ค่อยทำงานหารายได้เราต้องทำงานหารายได้หลักให้ครอบครัวต้องดูแลลูกดูแลพ่อแม่ที่ป่วยเองทั้งหมดเราจะวางใจอย่างไรดี ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยและท้อมาก ไหนๆนะคะ ก็อย่างที่ดิฉันว่าพอเวลาเราไปเจออุปสรรคอะไรเยอะๆเนี่ยเราก็อย่าคิดว่าโอ้ยสวยจริงๆทำไมเราถึงกรรมเก่าเยอะมาก ให้คิดมันเป็นกำลังใจเราคิดในแง่บวกว่า มันเป็นหินลับปัญญา เราโชคดีโชคดีที่ผู้ชายมีตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เราไม่ปรงใจเห็นชอบมาปรงใจชอบคุณหนูคนนี้เขา และตอนแรกเราก็รู้สึกดีเราไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมคะแต่ทีนี้พอเราแก่ตัวลงเราต้องทำงานหารายได้เราต้องดูลูกดูพ่อแม่ที่ป่วย เทวดารักษาตัวเราดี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 ค่ะหาแบบฝึกหัดมาให้เราเนี่ยปฏิบัติเพียบเลยเพื่อใช้เวลาทุกเวลานาทีให้เป็นประโยชน์กับเรา ไม่ให้หายหกตกหล่นไปไม่ให้เรารู้สึก พอเหนื่อยก็ นอนซะหน่อยอีกหน่อยแต่ก่อนเราเหนื่อยนิดหนึ่งพอรู้ตัวก็ลุกขึ้นทำไหว อืมนอนชดใช้ ตกลงที่เราเคยลุกขึ้นกระปรี้กระเป๋าทำงานได้เราก็แข็งแรงเราก็สดชื่นเวลาก็กลืนกินชีวิตเราไปเปล่าๆไม่ได้อีกหน่อยเราก็เลยอาจจะนอนซะวันละสิบสองชั่วโมงบ้านเราก็พังลูกเต้าก็แย่เลยเพราะไม่มีแม่ดูแล อีกหน่อยลูกเราก็จะเป็นคุณหนูอย่าง สามีเราอะค่ะแต่เขาก็ยังดีนะคะที่เขา เออเป็นคุณหนูแต่เขาก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่มีเรื่องผู้หญิงเอายังไงล่ะ คนเราเอาความดีเข้ามานึกถึงเราก็จะได้ไม่ท้อถอยและเราก็จะไม่ เริ่มต้นคิดนินทาเขาแล้วอะ <laughs> อีกหน่อยก็ไม่นินทาในใจอะ อาจจะบ่นว่าเลยแล้วเราก็จะกลายเป็นคนปากเปียกปากแฉะขี้บ่นผู้หญิงแก่ขี้บ่นนะคะก็ไม่ดีอีกอะเราก็ทำตัวเราให้ตกต่ำอะ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคิดในแง่บวกเข้าไว้ เฮ้ยเทวดารักษาตัวเราอะไรอะไรอะไรสามีเราเนี่ยก็ทำให้เรามีหินรับปัญญาเยอะปัญญาเราจะได้ไม่นิ่มเราจะได้อดทนถึงเราแก่แล้วเราก็จะไม่แก่ไปตามวัยเราก็จะได้เป็นสาวสองพันปี แล้วเราก็จะได้ทำอะไรอะไรได้มากขึ้นเพราะว่าเวลามันไม่กลืนกินชีวิตเราไปเปล่าๆค่ะ